มันบอกให้อมบาสนะไม่ใช่แผนของเรา
โอ้โห
โอ้โห
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
หนูอยากได้เลขต้นๆบ้าง
การอยากได้ต้น
อยากได้เลขต้นๆนี้ได้เลขไหนมา
ตอนนี้เนี่ยปาดแล้วนะทุกคนเราได้เลขท้ายเลยอะ
หนูไม่เคยได้เลขต้นๆเลยอ่ะ
ไม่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 เลขท้ายของเรา เลขสุดท้ายของเรา
มือสังหารด้วย
ตานี้ผมจะสุ่มครับ
เราได้เลขท้ายนะทุกคน
ไม่เลขสุดท้ายของเรา
เมื่อกี้ก็บอกว่าได้คนแรก
ไม่คุณอย่าบอกสิเดี๋ยวมือสังหาร เราหยอกกันเนี่ย
เลยเราเป็นห่าน
เป็นห่านเหมือนกันเราเป็นปาร์ตี้
เราเป็นโดโด
เฮ้ยชิคเก้น
เฮ้ยเฮ้ย
เรามีด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ชิคเก้นเป็นโดโด้เหรอ ยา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 ย
ขอแยก
มาตูมเอง
สองคนนี้อะไรกันเนี่ยสองคนนี้อะไรกัน นี่สองคนนี้อะไรกัน
อืม
พี่ชี้หนูดูแลไหม
โอ้โหฮะ
เพราะถ้าแกล้งขนาดนี้ แต่แค่ไปบอกไปเฉยๆว่าแบบโมมินโกหก
รอบที่สองเลยนะวุ้นรอบที่สองเลยนะ
<laughs> เอาไปกินตอนไหนนี่
เขา warp มากินเลยกันนะมากิน ยังไม่เห็นยังไม่เห็นคนเลยเขา warp มากินเลยแม่นเหลือเกิน
อืมโคตรเก่งเลยวะเนี่ย
เนี่ย
อืมศพอยู่ห้องทดลองอ่ะเราไม่รู้นะว่าใครปาด มันอยู่ห้องทดลอง
อ่าเราไปตรงประตูวาร์ปแล้วเราหันไปฟ้าแล้วไป
พี่มูมินโดน
มูมินโดนปาร์ตี้นั่นน่ะ
ปาร์ตี้เหรอ
ปาร์ตี้
ใช่ใช่
เดี๋ยวใครบ้าง
ก็อยู่กับได้เวลาฮีโร่นี่
ก็อยู่กับจินบีด้วยไง
โอ้โห โอ้โห ดูดิ เดินผ่านคนทั้งเซิร์ฟ
มูมินมูมินอยู่กับได้เวลาฮีโร่นี่
ไม่เราอยู่กันหลายคนมากตอนที่เราขึ้นไปที่ dungeon ด้วยจะไม่ได้เหรอที่เรา
จุนบีจอดจงเรา เมื่อกี้จุนบีเป็นกระทุงเล่นคนเดียวเลยโอ้จุนบีเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราขยันพูดด้วยอ่ะ
เรา skip จินบีเรารอ skip ให้
เรารู้แหละว่าใคร
เดี๋ยวเรารอชนะ
เชื่อคนง่ายเชื่อ
จินบีเอง
โอ้โหมูมิน
เชื่อคนง่ายเชื่อคนง่ายเชื่อคนง่าย
จุนบีเลย
อย่าเลย
โดนไปซะ
โอ้โหเนี่ย
โดนไปซะ
บี
เจอเจอเจอผม
แล้วโหวตทำไม
ลีลี
จะไว้
ไม่บอกแล้วว่าโดโดถ้าจุนบี
อุ้ยหนูกินเป็ด
ถ้าจุนบีเป็นเป็ดจุนบีปาดไปแล้วจุนบีไม่วิ่งหนีหรอ
วุ้นพี่เก่งไหมวุ้นพี่เก่งไหม
ได้ฮีโร่เป็นปาร์ตี้เป็นเชื่อ